สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนในรายวิชาภาษาไทย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง เรื่องการสร้างคำในภาษาไทย ในหัวข้อเรื่องการยืมคำในภาษาไทยค่ะ
วันนี้จะกล่าวถึงคำยืม ภาษาต่างประเทศ ภาษาไทยเนี่ย มีคำยืมภาษาต่างประเทศ ปรากฏอยู่มากมาย โดยเฉพาะคำยืมจากภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น ภาษาอังกฤษ และไทยเราก็จะเขียนคำยืมภาษาต่างประเทศนั้นตามเสียงที่พูด เช่น คำภาษาจีน เช่น ซาลาเปา ปอเปี๊ยะ ซีอิ๊ว คำภาษาญี่ปุ่น เช่น ซูชิ เทมปุระ คำภาษาอังกฤษ เช่น บาร์บีคิว ปาร์ตี้ confirm เมนู ค็อกเทล ซีฟู้ด แจม โชว์ ไอเดีย ketchup คำพวกนี้ จะเห็นว่ามีอยู่ในเรื่อง ปาร์ตี้บาร์บีคิว ในหนังสือวิวิธภาษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง คำยืมภาษาต่างประเทศนั้น เกิดขึ้นได้ทุกภาษาที่มีการติดต่อสื่อสารกับคนที่พูดภาษาต่างๆ ซึ่งปกติคำยืมนี้จะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มคือ หนึ่ง คำต่างประเทศที่จำเป็นต้องใช้ หากคำต่างประเทศที่ใช้นั้นเป็นคำเรียกสิ่งที่ไม่มีมาก่อนในสังคมไทย เช่น เทมปุระ ซาลาเปา ปอเปี๊ยะ บาร์บีคิว ซีอิ๊ว เราก็จำเป็นจะต้องใช้คำของประเทศนั้นๆ สอง คำต่างประเทศที่ไม่จำเป็นต้องใช้ เนื่องจากภาษาไทยมีคำเหล่านี้อยู่แล้ว เราก็ควรใช้คำภาษาไทย เช่น คำว่า start ก็ควรจะใช้ว่าเริ่ม confirm ใช้ว่ายืนยัน แจม ใช้ว่าร่วม โชว์ ใช้ว่าแสดง decorate ใช้ว่าตกแต่ง ช้อปปิ้ง ใช้ว่าซื้อของ เมนู ใช้ว่ารายการอาหาร ซูชิ ใช้ว่าข้าวปั้น ซีฟู้ด ใช้ว่าอาหารทะเล ปาร์ตี้ ใช้ว่างานสังสรรค์ Mix and Match ใช้ว่าผสมให้เข้ากัน ในยุคโลกาภิวัตน์เช่นนี้ ในยุคที่นักเรียนและทุกคนใช้สื่ออินเทอร์เน็ตเช่นนี้ อิทธิพลต่างประเทศที่ผ่านสื่อเข้ามา ส่งผลให้ภาษาไทยเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว จึงเห็นได้ว่าปัจจุบันนี้เรามีคำยืมภาษาต่างประเทศเข้ามาปะปนมาก ทั้งที่จำเป็นและไม่จำเป็น เราควรจะเลือกใช้คำภาษาต่างประเทศ เฉพาะที่จำเป็นจะต้องใช้ ถ้ามีคำไทยอยู่แล้วขอย้ำว่าต้องใช้ภาษาไทย ต่อไปนี้จะบอกถึงคำยืมที่นำมาจากประเทศต่างๆ ซึ่งจะทยอยนำมาให้ได้เรียนรู้คำยืมภาษาจีน คำภาษาจีนส่วนใหญ่ที่คนไทยยืมมาใช้ เป็นคำภาษาจีนแต้จิ๋ว อาจจะมีคำภาษาจีนฮกเกี้ยนบ้าง หรือภาษาจีนกวางตุ้งอยู่บ้าง แต่มีจำนวนไม่มากเท่า คำยืมภาษาจีนเหล่านี้มักเขียนตรงตามเสียง ใช้เครื่องหมายวรรณยุกต์ตามระบบอักขระวิธีไทย เช่น ก๋วยเตี๋ยว เกี๊ยว บะหมี่ มี่ซั่ว เส้งจี้ โจ๊ก ซีเซ็กฉ่าย เต้าหู้ จันอับ จับเลี้ยง โอเลี้ยง ตือฮวน กุยช่าย คะน้า ไชเท้า ตั้งโอ คำนี้อ่านตังโอ แต่เวลาเราออกเสียงมักออกเสียงว่าตั้งโอ บ๊วย เก๊กฮวย หนำเรียบ ท้อ โบตัน โป๊ยเซียน โปยเล้ง ขึ้นฉ่าย โต๊ะ เก้าอี้ ตู้ บุ้งกี้ คำนี้เวลาเราเรียก เรามักจะเรียกบุ้งกีกุยเลย หยวนโล ซาเล้ง อั้งโล่ เฮีย ตี เจ๊ หมวย ซิม ซ้อ อาโก แปะ อาม้า ป้าย ห้าง หุ้น ก๊ก กง แป๊ะเจี๊ยะ หัว ถัว สินแส ฮวงซุย โง่เฮง ปายหี่ คำยืมภาษาญี่ปุ่น มีดังนี้ สุกี้ยากิ ซาบะ วาซาบิ โมจิ ยากิโซบะ ซูชิ เทมปุระ ยูโด คาราเต้ ซูโม่ กิโมโน สึนามิ คาราโอเกะ ไซโยนาระ คำยืมภาษาอังกฤษ คำยืมจากภาษาอังกฤษนั้น มีทั้งคำที่ใช้ทั่วไป และคำยืมที่เป็นศัพท์ทางวิชาการ ศัพท์วิทยาศาสตร์ ศัพท์ที่เกี่ยวกับเทคโนโลยี แฟชั่น อาหาร และอื่นๆ คำภาษาอังกฤษที่ยืมมาใช้ในภาษาไทย ปัจจุบันพบได้ทั่วไป เป็นคำที่แบ่งออกเป็นหมวดต่างๆ โดยสังเขปดังนี้ ยกตัวอย่างเพียงเล็กน้อยก่อน ทางวิชาการเช่น เทคโนโลยี เคมี ฟิสิกส์ การทูต เช่น วีซ่า รีเซปชั่น ธุรกิจการค้า เช่น ดีลเลอร์ เอเย่นต์ ชิปปิ้ง การเงินและการธนาคาร เช่น ไฟแนนซ์ เช็ค เอ ที เอ็ม เครดิต การคมนาคม เช่น มอเตอร์ไซค์ สแควร์ ไฮเวย์ รันเวย์ การบันเทิง เช่น สตริง ซิมโฟนี คอนเสิร์ต ไวโอลิน แฟชั่น เช่น สไตล์ โมเดล ยีน เชิ้ต อาหาร เช่น เยลลี่ เค้ก เบเกอรี่ ช็อกโกแลต ไอศกรีม แยม การกีฬา เช่น ฟุตบอล เทนนิส ปิงปอง แชร์บอล รักบี้ เจ็ตสกี การแพทย์ เช่น ไทฟอยด์ มาลาเรีย เซรุ่ม วัคซีน โปลิโอ ซิลิโคน สำหรับคำยืมภาษาต่างประเทศชุดที่หนึ่งจบเพียงเท่านี้ จะมาเพิ่มเติมอีกในชุดต่อไป